ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ศุกร์ที่ 25 มกราคม 2556 คุยข่าวชาวเกษตรก็มาพบกับท่านอย่างนี้พร้อมกับโชคดีที่จะ แจกโชคเตาอบไมโครเวฟแล้วก็กระเป๋า ของธกส. 5 รางวัลเดี๋ยวจะจับ รางวัลใน ช่วงถัดไป แต่ต้องเรียนนะครับติดตามชมคุยข่าวชาวเกษตร เวลานี้ครับ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ที่ช่องสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมจานดำนี่แหละครับ ช่องเกษตรชาแนล มาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงนี้พักเรื่อง ออมทรัพย์ทวีโชคกันก่อนนะครับแจกรางวัลกันมา3 วัน 22 23 24 ดูกัน3 วันติดต่อกัน ผมคงจะนำ เรื่องของทวีโชค จังหวัดเพชรบูรณ์มาให้ท่านชมกันอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งมีนัดหมายเขาว่าไปจัดกันยิ่งใหญ่ จัดในงานกาชาด ที่จังหวัด เพชรบูรณ์ วันที่ 26 เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน มีคนถามผมเหมือนกันนะฮะ ว่าตุ๊กตาข้างหน้าผมมาตั้งโชว์ไว้ทำไมอันนี้เป็นตุ๊กตาออมทรัพย์ ออมเงิน ซึ่งผมเนี่ย เอาตุ๊กตาเนี่ยใส่ไปใน เตาอบไมโครเวฟที่ได้รางวัลนะฮะ ท่านละตัว แล้วก็ กระเป๋า อเนกประสงค์ของธกส.เนี่ยผมก็ใส่ตุ๊กตาออมทรัพย์มีช่องใส่ด้วยนะครับ ก็มอบให้กับท่านเลยเอามาตั้งโชว์ไว้ วันนี้ผมจะกลับไปที่ ชุมชนต้นแบบที่บ้านดอนหมู อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบล เดี๋ยวจะพาท่านไป แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย มันมีเรื่อง ที่สำคัญกับบ้านเมืองเรามากเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ นวัตกรรมเนี่ย ถ้าเราจัดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับ คนไทยประเทศไทยเราเนี่ย ก็จะมีสิ่งประดิษฐ์คิดค้น ที่จะมาจดเป็นลิขสิทธิ์จดทะเบียนอะไรเป็นของเราได้ แต่สำคัญต้องมีเวทีเขาแสดง ธกส.จัดเวทีนี้ให้คนของธกส.ได้นำเรื่องราวที่เป็นนวัตกรรมดีๆเอามานำเสนอกัน วันนี้เรายังอยู่กับงาน Innovation Day กันอยู่นะครับเชิญท่านผู้ชมได้ติดตามภายในงานของเราต่อครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะ ถ้าชมกันง่ายๆดูกันง่ายๆนวัตกรรมเนี่ยเกิดได้ด้วย3ขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ๊งสร้างแล้วก็ลองนะคะปิ๊งเกิดจากปิ๊งไอเดียเนาะใช
ใช่ค่ะ ไอเดียใช่ค่ะพอเกิดไอ่เดียมีความคิดขึ้นมาเราก็จะนำความคิดนั้นไป create นะคะไปสร้างค่ะ
ใช่ไปสร้างเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา เมื่อเกิดแล้วก็ต้อง
ใช่ค่ะ เกิดแล้วก็ต้องมีการนำไปทดลอง่
ลอง ใช ค่ะทดลองทำจนเกิดการยอมรับเกิดรายได้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมากมาย
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ส่งผลของการสิ่งเริ่มต้นที่เรียกว่านวัตกรรมค่ะเป็นไงคะวิดีทัศน์เล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นเกร็ดที่มาฝากให้พี่ๆได้ปิ๊งไอเดียออกมานะคะ
นวัตกรรมใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างออกมาลองที่จะมาจนเกิดการนำเสนอนวัตกรรมในวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเรานำเสนอกี่ผลงานคะน้องแบม
7ผลงานด้วยกันนะคะ
ค่ะประกอบด้วย
ผลงานแรกในช่วงบ่ายนะคะจะเป็นของฝ่ายบริหารการเงินนะคะชื่อโครงการจัดทำเครื่องมือ Check and Run เพื่อตรวจสอบและรายงานการปฏิบัติงานตามนโยบายการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ส่วนผลงานต่อไปก็จะเป็น CBS e-book คู่มืออิเล็กทรอนิกส์ระบบปฏิบัติงาน
ค่ะ
CBS ของสนจ.ปัตตานีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโปรแกรมขวัญใจผู้ใช้บริการนะคะ จากสนจ.กรุงเทพค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมช่วยงานต่างๆในระบบเว็บ CSR นะคะจากสนจ.นครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เว็บตรวจสอบสถานะเงินกู้นะคะ จากสนจ.สุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเป็นของ ทางด่วนพิเศษสารสนเทศนะคะจากสนจ.เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วโปรแกรมสุดท้ายสำหรับ ประเภทโปรแกรมช่วยงานธนาคารนะคะ โปรแกรมบัตรคิวมัลติมีเดียนะคะ ของสนจ.บุรีรัมย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น7ผลงานที่เหลือในช่วงบ่ายที่เราจะนำเสนอกันนะคะ
ซึ่งเราก็จะมีการนำเสนอในช่วงแรกก่อนเป็น4ผลงานใช่ไหมคะพี่แจ๋วแล้วก็จะมีการเบรก
ใช่ ค่ะ เบรกแล้วก็มีการชมวิดีทัศน์มีการแสดงเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้ผ่อนคลายอริยาบถนะคะ แล้วก็จะมานำเสนอต่ออีก3ผลงาน
ใช่ค่ะ
นั้นผลงานที่จะนำเสนอต่อไปรู้สึกว่าพิตตี้สาวสวยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะงั้นลำดับต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเชิญพบกับการนำเสนอโครงการจัดทำเครื่องมือ Check and Run เพื่อตรวจสอบและรายงานการปฏิบัติตามนโยบายการลงทุนจาก ฝ่ายบริหารการเงินนะคะนำเสนอโดยคุณรุ่งนภาสมภาวะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ส่วนงานสำนักงานใหญ่ค่ะ นำโดยพิตตี้สาวสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาสมภาวะนะคะ มาจากฝ่ายบริหารการเงินนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอตัว Innovation นะคะ เป็นโปรแกรมช่วยงานธนาคารด้านการเงินนะคะ โปรแกรมตัวนี้นะคะ หลักการและแนวคิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เนื่องจากว่า ฝ่ายบริหารการเงินนะคะ มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ ของธนาคารนะคะ โดย สักครู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่จะปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ของธนาคารนะคะ ก็คือจัดหาแหล่งเงินทุนที่เพียงพอมีต้นทุนที่เหมาะสมนะคะ ดูแลบริหารเงินอย่างมีเสถียรภาพ แล้วก็บริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่องด้านตลาดตามมาตรฐานที่ธนาคารกำหนดนะคะ นอกจากนี้เราจะต้องดำเนินการตามกฎระเบียบกฎเกณฑ์ภายนอกด้วยนะคะ ทั้งกฎเกณฑ์ของธปท.เองนะคะ ดังนั้นเราก็ นอกจากนี้นะคะ ประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งก็คือจะพบว่า ไทยฝ่ายบริหารการเงินนะคะ เราจะต้องดูแลรับผิดชอบเงินมหาศาลส่วนหนึ่งของธนาคารนะคะ เพื่อนำเงินส่วนที่เหลือจากสภาพคล่องเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้เกิดผลตอบแทนที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้การบริหารความเสี่ยงด้วย จะเพราะว่าในปีบัญชีที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของฝ่ายบริหารการเงินเนี่ยทำกำไรที่เป็นตัวรายได้ด้านดอกเบี้ยนี่ประมาณ 6,600 ล้านนะคะ ซึ่งถ้าเทียบทั้งหมดนี่อยู่ 40,000 ล้านนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็มีนัยสำคัญต่อทางธนาคารดังนั้นนะคะเราก็พยายามพัฒนาเครื่องมือที่จะใช้ในการควบคุมการลงทุนนะคะ เพื่อให้เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุด แล้วก็สามารถนำข้อมูลที่ได้เนี่ยนะคะ มาใช้ในการบริหารด้วย จะขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแล้วก่อนหน้านี้เรามีโปรแกรมที่ใช้ในการทำงานหรือเปล่าตอบว่ามีนะคะ แต่ว่าเป็นการทำผ่าน Microsoft Excel ธรรมดา ซึ่งการทำงานตรงนี้เนี่ยการประมวลผลที่จะนำเสนอต่อผู้บริหารเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะคะแล้วก็การทำงานค่อนข้างยุ่งยาก เนื่องจากการตรวจสอบแต่ละ transaction เนี่ยเราจะมีการตรวจสอบทั้งระยะเวลา และก็ปริมาณเงินลงทุนในแต่ละคู่ค้านะคะ ทีนี้วัตถุประสงค์หลักๆนะคะ ที่เกิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะคือ1เลยหลักๆ ก็จะเป็นเครื่องมือช่วยในการปฏิบัติงานนะคะ เพื่อควบคุมและก็ติดตามการทำธุรกรรมกับคู่ค้าให้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด2 ก็คือให้การทำงานเนี่ยมีความถูกต้องลดข้อผิดพลาดลงนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ก็คือสามารถทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็สามารถรายงาน ในส่วนที่ไม่เป็นไปตามลิมิตที่ธนาคารกำหนดได้อย่างรวดเร็วนะคะ สามารถแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบได้อย่างทันท่วงทีนะคะ นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือหลังจากที่เรามาทำในตัว Access เนี่ยจะทำให้ระบบฐานข้อมูลเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้น สามารถนำข้อมูลส่วนนี้นี่ไปใช้ในการบริหารแล้วก็วิเคราะห์ได้นะคะ ตัวชี้วัดของโครงการนะคะหลักๆแล้วเกิดจากผู้ปฏิบัติงานก่อนก็คือต้องมีความถูกต้องและก็สามารถรายงานผลได้อย่างรวดเร็วนะคะในส่วนอื่นสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสามารถนำข้อมูลที่เราใช้นะคะไปประมวลผลในการบริหารได้ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะขอแยกเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มผู้ใช้ข้อมูลโดยตรงกับทางอ้อมนะคะกลุ่มผู้ใช้ข้อมูลโดยตรงก็คือผู้บริหารนะคะส่วนผู้ใช้ทางอ้อมก็อย่างเช่นกลุ่มงานตลาดเงินกลุ่มงานวิเคราะห์ทางการเงินนะคะเราสามารถนำข้อมูลที่ได้จากการทำธุรกรรมเนี่ยไปวิเคราะห์ว่าเราจะปรับ ยุทธศาสตร์ในการทำธุรกรรมกับคู่ค้าให้เป็นเชิงรุกยังไงนะคะ สวอนนะคะจุดแข็งของเขาก็คือ ทำให้เราเนี่ยมีกระบวนการตรวจสอบนะคะ ที่เร็วขึ้นนะคะตรวจพบข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็วลดระยะเวลาการทำงานของพนักงานนะคะรองรับธุรกรรมที่มีจำนวนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาแสดงในมุมมองที่หลากหลายรูปแบบจุดอ่อนก็คือตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะคะเรายังไม่ได้ทำการแชร์ข้อมูลหรือว่า ไปเชื่อมกับ front หรือ back เพื่อที่จะลดขั้นตอนในการ บันทึกข้อมูลลงไปนะคะ โอกาสนะคะก็คือเป็นการดิฉันมองว่ามันเป็นการมันเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้พนักงานนะคะนำความรู้ที่หลากหลายนอกจากงานในหน้าที่นะคะมาประยุกต์ใช้ในการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อุปสรรคตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึงถ้าต่อไปเนี่ยมีบุคคล มีการสับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะผู้ที่จะมาดำเนินการต่อเนี่ยก็ต้องมีความรู้ในด้าน Microsoft Access เพื่อที่จะสามารถปรับปรุงหรือว่าพัฒนาโปรแกรมต่อไปได้นะคะ การประเมินความเสี่ยงด้านโอกาสนะคะซึ่งผู้ที่จะทำคือที่ท่านเองเนี่ย คือมีความมุ่งหวังและก็คาดหวังว่าจะสามารถรองรับธุรกรรมของธนาคารได้มากขึ้นตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเงินก็อยากจะพัฒนาให้สามารถครอบคลุมไปถึงตลาดทุนนะคะการลงทุนในพันธบัตรต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆคือกลุ่มงานอื่นสามารถเอาข้อมูลเนี่ยเป็นเหมือน user ไปใช้ข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์และก็บริหารได้ แต่ถ้าความคาดหวังนี้ถ้าเป็นโอกาสแย่สุดก็คือไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะดิฉันขอแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆก็คือลูกค้าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแล้วลูกค้าของดิฉันนี่ก็จะเป็นผู้บริหารแล้วก็กลุ่มงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะในส่วนของธนาคารเองเนี่ยก็จะได้โปรแกรมเพื่อช่วยงานปฏิบัติการทางด้านการเงินการลงทุนนะคะก็คือเพื่อควบคุมให้การลงทุนของเราเป็นไปตามนโยบายนั่นเองในส่วนของพนักงานเองก็คือของดิฉันนะคะก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดระยะเวลาในการทำงานลงนะคะมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้อื่นๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานผสมผสานให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เรารู้คร่าวๆแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไงต่อไปดิฉันขอมาดูการทำงานของเขานะคะแล้วก็มาดูหน้าเพจต่างๆนะคะว่าเขาทำงานยังไงบ้าง การทำงานนะคะก็โดยที่เราจะรับข้อมูลจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะกลุ่มงานวิเคราะห์เขาก็จะวิเคราะห์มาว่าเราจะให้ limit กับคู่ค้าสถาบันแต่ละที่ยังไงนะคะเราก็จะได้ข้อมูลที่ทำธุรกรรมในแต่ละวัน step ต่อไปนะคะเครื่องก็จะประมวลผลมาให้นะคะว่าระหว่างที่เรากำหนดกับ ตัวที่เราทำจริงเนี่ยอยู่ภายใต้ที่ธนาคารกำหนดไว้ไหมนะคะโดยในปัจจุบันเนี่ยเราทำออกมาอยู่2ธุรกรรมก็คือเป็น Interbank และก็ Private Repo นะคะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ Interbank เนี่ยก็คือการกู้ระหว่างธนาคารโดยไม่มีอะไรค้ำประกันนะคะถ้าเป็น Private Repo เนี่ยก็จะเป็นการกู้โดยมี พันธบัตรค้ำประกันนั่นเองนะคะ ซึ่งการตรวจสอบของทั้งสองตลาดเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดิฉันขอนำเสนอเฉพาะในส่วนที่เป็น Interbank ก็คือการกู้โดยที่ไม่มีค้ำประกันนะคะ จะแบ่งหน้าเพจออกเป็นInterbank เนี่ยจะแบ่งหน้าเพจออกเป็น4ส่วนใหญ่ๆนะคะส่วนที่1กับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นข้อมูลสถาบันแล้วก็เพิ่มแก้ไขส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถบันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ส่วนข้อมูลเพื่อการบริหารและการตรวจสอบเนี่ยจะเป็นส่วนที่ได้จากการประมวลผลจากส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะ เมนูสักครู่ ข้อมูลสถาบันคู่ค้านะคะส่วนนี้เราก็จะมีการบันทึก แต่ละสถาบันนะคะลงไปว่าเราให้ limit ไว้ยังไงนะคะอย่างเช่นวงเงินลงทุนกับ เบนะคะก็จะอยู่ที่ 2,500 ล้านนะคะไม่เกิน 3 เดือนนะคะก็จะมีปรับปรุงค่าปรับปรุงเรตติ้งซึ่งในช่วงนี้นะเราก็จะมีการปรับปรุงข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เป็นการเพิ่มแก้ไขข้อมูลการทำธุรกรรมนะคะก็จะมีหน้าเพจแบบนี้นะคะแล้วก็จะบันทึกข้อมูลในการทำธุรกรรมลงไปนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นของส่วนข้อมูลเพื่อการบริหารซึ่งข้อมูลในการบริหารเนี่ยใน4ส่วนเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะก็จะมีหน้าเพจ ขึ้นมาถามว่าต้องการช่วงไหนในเวลาไหนเพื่อสะดวกในการทำงานนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยการลงทุนเราแบบเยอะมากเราอาจจะต้องการทราบแค่บางช่วงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานะเงินลงทุนณสิ้นวันนะคะ ก็จะทราบว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีเงินลงทุนที่จะครบกำหนดที่เราจะได้คืนจากคู่ค้าเท่าไหร่นะคะอย่างในวันที่30 ตุลานี่นะคะก็จะมีเงินครบ 8,000 ล้านซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยในการบริหารสภาพคล่องของธนาคาร นะคะ แล้วก็เป็นการวางแผนด้วย อันนี้ก็จะเป็นเงินลงทุนที่จะครบกำหนดนะคะอันนี้ก็อาจจะแพลนไว้ล่วงหน้าว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราจะมี เงินกลับคืนมาสู่ธนาคารเท่าไหร่หรือว่าช่วงวันไหนที่เราเหลือเราจะปล่อยกู้ได้อีกไหมกับธนาคารไหนบ้างนะคะ อัตราผลตอบแทนนะคะอันนี้ก็ช่วยในการวิเคราะห์ว่า ระหว่างอัตราผลตอบแทนเท่ากันเนี่ยธนาคารหรือคู่ค้าไหนนะคะที่ให้อัตราผลตอบแทนเราดีที่สุดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นรายละเอียดการทำธุรกรรมจำแนกตามสถาบัน ตัวนี้เราก็จะจำแนกออกมานะคะว่าในแต่ละสถาบันในแต่ละช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครทำธุรกรรมกับเราไปบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็ จะช่วยให้ดูด้วยว่าเรามีการกระจุกตัวของการให้สินเชื่อกับสถาบันการเงินใดสถาบันการเงินหนึ่งมากไปหรือเปล่านะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการรายงานตรวจสอบ limit ก็จะมี pop-up ขึ้นมาถามในแต่ละช่วงเหมือนกัน คือส่วนนี้เราก็แค่ปริ้นว่าเราต้องการข้อรายงานส่วนไหนณช่วงเวลาไหนนะคะ รายงานที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่างเช่น รายงานการตรวจสอบ limit ระยะเวลาการลงทุนนะคะ ถ้าหากอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นนะคะ อย่างเช่นณสิ้นวันนะคะ ก็จะสรุปให้นะคะในสิ้นวันอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นตรวจสอบเงินลงทุนเราก็จะมองเห็นว่าอย่าง CIMB ไทยนะคะ มีเงินลงทุนณวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยเราปล่อยกู้กับแบงก์นี้ไปเท่าไหร่ วงเงินคงเหลือเท่าไหร่ ถ้ายังมีวงเงินคงเหลืออยู่ก็แสดงว่ายังอยู่ภายใต้ลิมิตของการลงทุนนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสถาบันคู่ค้าที่เราทำทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่จัดงาน Innovation ดีๆนะคะ ให้เรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้กับเพื่อนๆพี่ๆพนักงานในธกส.ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ